รายการแรกเลย ใครจะรับก็รับ ให้ราคาเดิมเท่าเดิม โปรให้เท่าเดิมนั่นแหละไม่ได้เปลี่ยนราคาเลย 3,700 เท่าเดิม
ตัวนี้สวย
ล็อตใหม่ ล็อตเก่าหมดเกลี้ยงนะพี่ใครที่รอของนะรีบสั่งเลย
อันไหนใช่ใช่
3,700 ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวจัดส่งฟรีกระสอบรีวิวกระสอบใหม่ไม่รวมส่งค่ะ <coughs> ลงใหม่เหมือนเดิมที่ป้ายธงเน้นงานสะอาดผ้าไม่หนามากนะคะ เอาจริงเปิดรีวิวบ่อยมากโอ้โหไหลแล้วไหลแล้ว เปิดรีวิวทุกครั้งเลยนะที่ของมาทุกล็อตเลย
สีไหลอยู่
เพราะว่ารุ่นนี้มาที 30-40 ลูก มารอบไหนก็รีวิวให้ตลอดนะ จะรับก็เอาเลย มันลื่นอะ ใส่ไม้แขวนก่อนนะพี่นะ ใครที่ชอบงานสะอาดนะคะ ผ้าไม่หนามากเลยได้เลย
ใหม่
ใส่ไม้แขวนมาเดี๋ยว ใส่ไม้แขวนมันจะได้เห็นทรง เอาที่ใส่แล้วมาให้พี่หน่อย ใครรองานป้ายนี้นะคะจัดได้เลยนะสั่งกันได้เลยนี่ก็มีคนออเดอร์ไปหลายลูกแล้วนะ พอทราบข่าวว่าของมาก็จัดกันไปแล้วคนละสองคนละสองเอ้าทำไมลูกค้ามาเยอะจังวันนี้ สวัสดีทุกคนนะคะ เฮ้ยตัวนี้เก๋อะ ดู พี่เป็นเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ตผ้าร่มป้ายนี้เน้นงานใหม่เน้นงานสะอาดผ้าไม่หนามากค่ะ สวัสดีครับเสื้อยืดดำล้วนหมดลูกค้าปกติมีดำล้วนมีขาวล้วนแล้วก็มียืดสีแต่ตอนนี้ดำล้วนหมด อ่ะเสื้อผ้าร่มนะ นี่เห็นไหมเนี่ยสปีโด 3,700 บาทค่ะ เป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มนะคะใส่ได้ทั้ง <laughs> ผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะ45 กิโลค่ะงาน US นะลงใหม่ๆเลยดูงาน ตัวนี้มือหนึ่งยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ป้ายยังห้อยบางตัวอาจจะแบบ เป็นกั๊กนะคะ นี่เห็นไหม 3,700 ราคาเดิมตัวนี้เก๋มากบางตัวก็มีหมวกค่ะ ใส่คลุมได้นะคะ ใครจะรับกระสอบรีวิวรับเลยลงแบบ เมื่อเช้านี้เองนะคะ โอ้โหตัวนี้เป็นแขนสั้นเนาะบางทีอะลูกค้า มันอาจจะมีติดกั๊กหรืออาจจะติดแขนสั้นมาบ้างแต่มันเล็กน้อยนะ แต่ก็จะโชว์ให้ดูแหละเพราะว่างานมันเป็นงานกระสอบมันเกิดขึ้นได้แหละแต่มันก็เป็น <coughs> สไตล์เดียวกันเนี่ยดู สีแดงอันเดอร์แดงๆเลยครับ รวมทุกไซส์เลยนะ นี่เห็นไหม ผ้าไม่หนามากไซส์รวมนะคะสำหรับผ้าร่มป้ายธงนะ แต่สะอาดลูกค้างานสะอาดงานใหม่ สีสดสด จริงๆเนี่ย ไซส์กำลังดี ฝาแฝด ฝาแฝดเมื่อกี้สีแดงอันนี้สี <coughs> สีอะไรนะมันเขาเรียก สีเทา อุ้ยลูกค้าดู นี่ ใครรอนะคะทักเลย ใส่ไม่ใส่ไม่เนาะ ใครรองานอื่นก็ทักได้นะลูกค้า
ใหม่นะ
งานใหม่อันนี้หนูรีวิวเสื้อผ้าร่มให้ก่อน <coughs> ลูกค้าหน้าร้านจ้า
มาเพิ่ม
เดินป่ามั้ย
อืม
นี่มากเลยเนาะ
เออ เอาว่าแบบ
บางตัวเป็นสายแคมป์สายแบบแคมปิ้งเดินป่านะลูกค้า อ่ะ เหนียว เหนียวเอาที่ใส่ไม้แขวนมาให้พี่หน่อย
เอามาเพิ่มใหม่
อืม
เอาอีกลูกอ่ะ นี่มันลงใหม่
มีใครรับกระสอบรีวิวไหม รับได้เลยนะรีวิวส่งฟรีค่ะ นี่ เห็นไหมลูกค้าอันเนี้ยคือยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ไม่ได้ซักไม่ได้รีดเลยคือออกจากกระสอบเลยจะเป็นอย่างนี้ ถ้าลูกค้าเอาไปซักรีดเพิ่มเติมนะ สวย <coughs> มาอีกแล้วงานแบบยังไม่ได้ใส่ค่ะ ที่โกดังรับดิจิทัล โก้ ดิจิมอนเหรอ ไปละมีไหมล่ะ อันนี้อะไรอ๋อดาร์ตอันนี้ดาร์ต ดาร์ต ดิจิมอนนี่ อู้แต่ใหม่ใหม่เลยป้ายเนี้ยเน้นใหม่บอกแล้วเน้นใหม่แล้วก็เน้นผ้าไม่หนาเน้นแบบออกเป็นแจ็คเก็ตเยอะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เปิดรีวิว มา เยอะสำหรับป้ายนี้นะเขาจะออกสไตล์นี้
สวย
<coughs> ใครจะรับก็สั่งเลย กักอีกแล้วนะ กัก สวยๆค่ะ
นั่นหนังออกเลย
สวยมากเลยดำสนิท สีดำเนี่ยแจ็คเก็ตดำเนี่ยลูกค้าชอบมากเลย ใส่คลุมลูกค้าขายได้ตลอดนะ เสื้อผ้าร่ม เนี่ยเป็นใส่คลุมนะคะ
อืม
<coughs>
อืม
เอาไปเลยลูกค้าสั่งกันได้เลย ใหม่ๆเหมือนเดิมค่ะป้ายนี้บอกแล้วใหม่ เน้นใหม่สะอาด แล้วก็ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะนะลูกค้า
โอ้โหโดนเจ็บ ดูน้ำก็ลง ไป
เดินป่าแคมปิ้งก็มีค่ะ สายแคมป์
ผม
หล่อมากเลย ใหม่มากอะไรอะไรห้อยมา ใหม่ๆเลยครับเดี๋ยวใส่ไม่แขวนกันอะ ไปค่ะพี่
ไม่ได้ใหม่
ใหม่จริงพี่ใครอยากได้งานใหม่ๆสะอาดสะอาดอ่ะไม่ต้องทำอะไรเยอะเอาเลยป้ายนี้แหละ
อืม
เอาไป3,700ก็พอ
อืมก็คือ
แจ็คเก็ตเท่ๆใครตามหางานแจ็คเก็ตสวยๆ
ไปเป็นที่ก่อน
เนี่ยเดี๋ยวหนูใส่ให้ดูก็ประมาณนี้แหละ ของผู้หญิงตัวนี้น่ารักมาก เห็นไหมพี่บอกแล้วมันออกเป็นทรงแจ็คเก็ตสวยๆ น่ารักอะ
ไม่ใส่
เนี่ยลูกค้า แจ็คเก็ตสวยๆเลยจ้า มาน้องเหมียว
อืม
เอาเลยเอาสีนี้เลย <coughs> จะใส่สีนี้ก่อน สีเหลือง ใช่ไหมเหมียว
ใช่ครับ
พี่โมเห็นสีเหลืองจะไปหยิบจะใส่ทำไม
โอ้ อาจจะสวยนะ
มันสวยๆเลยนะ นะ อ่ะ
เฮ้ยเดินป่า
นี่เห็นไหมลูกค้า แจ็คเก็ตสวยๆใหม่ๆสะอาดสะอาด เท่ๆ ใครจะรับทักเลยนะ เห็นปะ
มีเดินป่า
แล้วออกทรงแจ็คเก็ตโห
มีเดินป่า
ไปเดินป่าได้เลย
ข้างในดิเฮ้ย
ใหม่ยังไม่ได้ใส่เลย ใหม่ไม่ได้ใส่เยอะเลยลูกค้าใหม่แบบป้ายห้อยอ่ะ
ผมต้องใช้ยังไง
โหตัวนี้ก็สวยเบนซ์เนี่ย แจ็คเก็ตดำค่ะเนี่ยพี่ ดูเถอะ ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ งานแจ็คเก็ตตัวนี้ เดินป่านะ นี่ตัวนี้มันเท่เลยจังเลยพี่เจมส์ สีเทาอะ เหมือนไปแบบไอ้นี่เลยอะ สีม่วงก็สวยลูกค้านี่ เด็กๆใส่คลุมไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้นะ เอาไปขายกันได้เลย
เหมียว นั่น
เอาไหมพี่
มันใช่
โอ้แต่สวยจริงลูกค้ามันออกทรงแจ็คเก็ต เนี่ยออกทรงแจ็คเก็ตนะคะ แจ็คเก็ตแบบ เท่ๆอ่ะ มีจ้าผิดแล้ว อันนี้เขาเรียกเสื้ออะไร แจ็คเก็ตอะไร ฮะ นี่เหรอ
โอเค
เนี่ยลูกค้า เท่ไหม <laughs> บอกแล้วออกแจ็คเก็ต ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะนะคะ 3,700 เท่านั้น โปรให้นะปกติก็ 3,900 ลูกค้า
เออข้อดี
ปกติต้องขาย 3,900 หมดแหละ <coughs> ลูกค้าก็ไม่ยอมมาจอดในร่มไปจอดตากแดด <laughs> นี่เขาโบกนะเขาก็ เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลย
ต้อง
เก็บได้ไหมเก็บหมวกได้ไหม
เชิญมาพอดีพอดีพี่ไม่ต้องเลย
ได้
เก็บหมวก เก็บหมวกอย่างเงี้ย ใช่ไหมอันนี้มันแบบเก็บหมวก
อืม
ออกปุ๊บ ออกปุ๊บ เนี่ยเจอทรงสวมอยู่แค่ ตัวแรกอยู่เลย ออกทรงแจ็คเก็ตเยอะนะเยอะเลย
เออ สวย
เดี๋ยวไปขึ้นข้างหลังให้ก่อน ใครจะรับทักเลย โอ้เหนียว โอ้โหเธอก็เดินชนฉันได้เนาะ เดี๋ยวชน
นะ
เลยยังขายาวป้ายแดง
เขาบอกอยู่หัวตาแมว ไม่เดินชนนะ
6,000ป่ะ พี่ถามราคามายัง
รู้แล้วพี่มาเอาแค่แขนยาว
น่าจะ6,000บ้าไปพาที่เขาไปดูกระสอบก่อนก็ได้ เพิ่งมาของเพิ่งมาลง ลูกค้าสั่งของกันได้เลยนะจะได้ส่งให้วันนี้นะ
อืม เนี่ยมุก เนี่ยสวยมากเลย เมื่อกี้มันใส่ทอง
ใครอยากได้ทรงแจ็คเก็ตผ้าไม่หนามากผ้าสะอาดเอาป้ายนี้ไป ขายง่ายขายดีขายไวพี่ ขายได้ทั้งลูกอะค่ะ จะหนาวแล้วด้วยนี่ได้หน้าหนาวแล้วด้วย บางคนก็ไปขายแบบหน้าหนาวนะ แต่จริงๆอะที่มันขายได้ทั้งปีนะ ใครรับรีวิวพิมพ์มานะคะ สวย อันนี้แบบแคมปิ้งด้วย หล่อหล่อ
พ่อเมื่อไหร่
เดี๋ยวเอาป้ามาสิ
พ่อเมื่อไหร่
พ่อกำลังทำหล่อเป็นไฟอยู่ไง พ่อเสียไปด้วย ใครชอบนะคะลูกค้าจัดเลย อันนี้มาจากตัวไหนแน่เลยเนี่ย หมวก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นหมวกของตัวไหนสักตัวหนึ่ง เอาไปจับใส่เอง
อื ม
<laughs> เบสเอาของลงไป
ตัวนี้สวยมาก
พี่นะจะหมวกของตัวไหน
ตัวนี้สวยมาก
ยกมาเลย เนี่ยพี่มันจะออกทรงเสื้อคลุมเสื้อแจ็คเก็ตตามที่หนูบอกอะถ้าป้ายเนี้ยนะ แล้วผ้ามันจะไม่หนามากมันจะเป็นซิปอย่างเงี้ย
เดินต่อ
เนี่ย บางตัวเป็นแคมปิ้งเดินป่าอย่างเงี้ยสวยๆมันเป็นงานที่แบบขายออกง่ายอะมันสะอาด กั๊กติดมาบ้าง 2-3 ตัว พูดเผื่อไว้เผื่อบางลูกอาจจะไม่มี <laughs> เพราะบางคนอะไรไหมบางคนอยากได้กั๊ก พี่บางคนก็อยากได้กั๊ก อ่ะมา ใครรองานป้ายธงงานขายง่ายๆ
แม่ขยับป้ายเลย
แคปเลย 3,700 บาทนะคะรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งจ้า โอ้ย แป๊บนึงนะพัดลม โอเคใครสนใจเสื้อผ้าร่มป้ายธงนะคะรีบสั่งเลยของลงใหม่ๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ